ไปเล่นตรงนู้นระวังรองเท้าหายล่ะ
เย้รีบล้อตามมา โอ๊ย
สกูตเตอร์ก็พังใช้บอร์ดก็ไม่ work เลย เดินตรวจสนามยามเช้าหน่อย โอเคปลอดภัย
เฮ้ยตำรวจมา
ดีมากหนูๆออกกำลังกายยามเช้าจะอ้วนหนับหนุน
เฮ้ยตำรวจไปยังอะ
เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้ทำผิดมาแอบไหมอ่ะ
เออว่ะ วันนี้แหละสนามมีมาตรฐานได้ตัดสินกันหน่อย
ใครตีใส่หัวจ่าจับซะดิมั่ง
ขอโทษค่ะจ่าอ้วนมายืนตรงนี้ค่ะหนูมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ่าผิดเองยืนข้างสนาม
เฮ้ยแล้วยืนทำอะไรอ่ะไปเล่นบาสดิพวกเรา โอ้รองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยขโมยรองเท้าสิเสื้อเต็มบ้านแล้ว เราต้องฉวยโอกาสตอนมันถอดรองเท้าเข้าสนามเด็กเล่น
เย้ด้วยความแม่น
เฮ้ยฟุก
จ่าจะบอกอะไรให้นะการชูดบาสมันมีเทคนิค
เก่งมาโชว์เลยค่ะแหม ให้ตัวอ่อนมันดู คนไม่ใช่ดักแด้ อะ โอ้โห
จ่าแม่นจัด
นี่พื้นฐานก็มีแค่นี้ออกแรงน้อย
ไม่ได้เล่นแล้ววันนี้จ่ามัวแต่แอคแล้วใครให้เขาเล่นล่ะ
เล่นอีกแป๊บหนึ่งไปเล่นสนามเด็กเล่นฝั่งนู้นดีกว่า
เออได้ โอ้ยเหนื่อยว่าเอ็งแพ้และจำไว้ไม่มีกรรมการเว้ย
จ้าไม่คิดจะแบ่งคนอื่นเล่นบ้างหรอ
ก็คนมันมีฝีมือครับประชาชน
ไม่เล่นแล้วไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่าเอาลูกบาสมาคืนหนูด้วยนะมาเถอะพวกเรา
แพ้อย่างงอแงดิครับ
เฮ้ย พวกมันไปสนามเด็กเล่นแล้ว
เข้าทองไป
พวกมันไปไหนกันน่ะ
ไปสนามเด็กเล่นไง
เออ งั้นเราไปกัน
เดี๋ยวตัดสิทธิ์ก่อน เออมา
เอาเข้ามาใกล้ๆดิไปอยู่อะไรตรงนู้นล่ะโอ้
จะทำเป็น XR Smart Dog หมั่นไส้ว่ะ แต่เขาก็เก่งจริงนะ เก่งกว่าชายอ่ะ ด่านที่หนึ่งก็คือ ปีนขึ้นภูเขาจำลอง ให้ลี่กับชายจัดการไป จะให้ฉันปีนเหรอน้ำหนักตัวฉันเยอะ
มันถอดรองเท้าแล้วจิ๊ก
โอ้ยจะเกี้ยวทำไมเดี๋ยวมันก็ได้ยินหรอกเบาๆ
ดีนะ ชายเคยปีนเทือกเขาเอเวอเรสต์มาละ
จริงเหรอ
ไม่จริงหรอกใครจะไปมันหนาว
เหม็นขี้ฟันปะด่านที่หนึ่งเตรียมตัว เอ็งก็สแววแขวตามไปดี
ภาษาบ้าภาษาบอยเนี่ย ก็บอกให้ปีนแค่นี้แหละ
ปีนขึ้นไป
สั่งเหลือเกินตัวเนี้ย
ไปดิ เย้
อ้าว ขึ้นมาสิ
ต่อไปก็คือด่านสไลเดอร์สแวลแคลพวกคุณลงมาได้ ฉันจะรออยู่ตรงนี้นะ
เจ้านี่ไม่เคยเล่นอะไรเลย
นั่นดิ ดีแต่รอบแล็บสั่ง
ฮ่าฮ่าทางสะดวก
อุ๊ย มันถอดสองคู่เองอะ
ไม่เป็นไรเอามาก่อนไป
ด่านต่อไปคือสไลเดอร์อันเล็ก
โหดีใช้
เอามาซ่อนไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขโมยเอง
เดวันนี้เป้าหมาย10คู่
เอาเร็วๆดิ อย่าอิดออด พูดมากมาเล่นเองดิ ยังไม่หมด ด่านต่อไปคือข้างหลังโน่น
ฮะนี่ก็
เอ็งรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวข้าไปชวนพวกนักเป็ดมาเล่นด้วย
โอ้ยพวกมันนะก็ไม่ยอมถือขวดน้ำไป
โอ้ยอย่างหนักเลย
เฮ้ย พวกเองไปเล่นสนามเด็กเล่นฝั่งนู้นกัน
เออ ไปดิ
นี่หนู ลูกบาสขึ้นไปด้วย
ข้าจะ
จ้าฝากของเลยนะ
โอเคโอเคครับประชาชน ไปเล่นตรงนู้นระวังรองเท้าหายล่ะ ไม่มีใครสนใจคำพูดเราเลย หายมาไม่ต้องมาเรียกจานนะ
รองเท้าพวกหนูดูแลกันได้ค่ะ
ถ้าจะหายก็ของยำโลอะค่ะ
เอ้า วันเนี้ยข้ามีด่านมาให้เล่นด้วย
เอ็งเป็นใครมาสั่งอะ
เออ ขอหน่อย ต่อไปคือด่านสแววแขว Mountain
เอ็งจะปีนแม่น้ำเหรอ
เฮ้ย Mountain ภูเขาดิ
พี่นิสก่อนเลย
ดักสู้สู้ดักสู้สู้ดักลื่นลื่นดักลื่นลื่น
เฮ้ย ไม่เลื่อน เย้ริ้วล้อตามมา
ด่านอะไรนะ
ย่อๆก็ได้ แขวแขว Mountain
ถอดรองเท้าด้วย ยื่นมือมา
เฮ้ย ห้ามช่วยกัน ต่อไปสไลเดอร์หมุนเขียว สี่คู่แล้ว ไปต่อหรือพอแค่นี้
ไปต่อดิ ไป
ต่อไปคือด่าน ส้มเหลืองหนอน พวกเองสไลด์ลงมาทีละคน ด่านบันไดเชือกแขวพวกเขาแข่งขันเดินมาทีละคน
จะบ้าเหรอ เขาให้มุดใครจะไปเดินล่ะ
ชายเร็วเร็วชายเร็วเร็วรีไวหน่อย รีไวหน่อย เฮ้ยริ้วล้อไปดิค่ะ
โอ้โห อุตส่าห์จะจักกะจีโดนตบกระบวยเลย โอ้ย เจ้าพวกนี้เห็นหัวแล้วเป็นลูกปิงปองหรือไง ต่อไปคือด่านสไลเดอร์นาฬิกา ลงมาที่สองคน
พอแล้วอ่ะ หิวน้ำ
เออ หาอะไรเย็นๆกินดีกว่า
เฮ้ย มีอีกด่านหนึ่ง
ถ้าอยากเล่นก็เล่นไปคนเดียวดิ มาเอารองเท้ากัน เฮ้ยรองเท้าหาย
รองเท้าหาย
เฮ้ย หายไปไหนอะ
ยำโรเอาไปซ่อนเหรอ
โอ้ยก็อยู่ด้วยกันจะโทษทำไมเนี่ย
รองเท้าเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยจ๋าอ้วนบอกว่าระวังรองเท้าหาย
มันเกิดขึ้นแล้ว
เป็นไงด่านแคลด่านแคล
ซื้อรองเท้าใช้พวกเราเลย
เฮ้ยโจรอยู่นู่น
ไหน
จะอยู่ทำเกลืออะไรล่ะ ต้องซื้อรองเท้าใช้พวกมัน
ไปดีกว่า เอาแค่นี้แหละ พวกมันรู้ตัวแล้ว
แบบนี้ต้องไปฟ้องจ่าอ้วน จ่ารองเท้าพวกเราโดนขโมยไป
ช่วงนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย นอนสบายสบาย
จ่าค่ะจ่า
มีอะไรกันหรือ รถชนหมาตายเหรอ
ไม่ใช่
รองเท้าของผมโดนขโมยครับ
รองเท้าหนูโดนขโมยค่ะจ่า
ก็บอกแล้วไง ให้ระวังตัวมิจฉาชีพมันเยอะวัวหายล้อมคอก
วัวไม่ได้หายรองเท้าพวกหนูหาย
โอ้ยมันเป็นสุภาษิต
พูดแล้วมันเศร้าขอสักเพลงนี้ลองลองรองเท้าดูหายลองรองเท้าดูหายลองรองเท้าดูหาย
เจ้าพวกนี้มากระตุกหนวดเสือในพื้นที่ของจ้า
จ่าจะช่วยพวกหนูใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ระหว่างนี้เดินเท้าเปล่าไปก่อน อ้าว ไม่รู้ว่าโจรมันอยู่ไหน ท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนก็ระวังรองเท้าตัวเองด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยของจ่าอ้วน
แล้วของพวกหนูอ่ะ
ของมันหายไปแล้วอย่าคิดมาก เออแล้วจ่าช่วยหา
แล้วพวกหนูอ่ะ
เดินเท้าเปล่าตามมา
กำไรเหนาะๆแล้ววันนี้ ไปชิ่งดีกว่า
สนุกไหมครับประชาชนหนังสั้นภาษาตอน
เตือนภัยอันตรายถอดรองเท้าระวังหาย
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามนะครับ
โจรขโมยรองเท้าไปกี่คู่ ดักกี้เป็นเพราะเธอคนเดียว
ของฉันก็หาย
เออว่ะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ